ก็สวัสดีนะครับ สวัสดี ก็วันนี้นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ คูโบต้า L50 SP นะครับ วันนี้ครับก็จะมาให้นะครับ ให้ความรู้นะครับ ให้ ไม่ใช่ครับ ให้ความรู้ดอก คือวันนี้ผมจะมาบอกนะครับ มาบอกมือใหม่ทุกๆท่าน หรือมือเก่าทุกท่านที่ไม่รู้นะครับ ของ L50 SP ที่ว่าพวงมาลัยมันแข็งเนาะ คือพวงมาลัยมันแข็ง ก็คือถ้ามันแข็งนะครับ คุณไม่ต้องเปลี่ยนบูชนะ เปลี่ยนไปก็แข็งเหมือนเดิมนะครับ แข็งเหมือนเดิม ไม่ต้องเปลี่ยนบูชนะครับ ก็คือ เราก็ใช้ไปก่อนอย่างนั้นแหละ ถ้าเราไม่หยอดน้ำมันนะครับ เราต้องหยอดน้ำมันนะครับ นี่ ของ L50 นะครับ ของ L50 SP นะครับ นี่ เห็นไหม นี่แหละ มันจะมีบูชยางอะตรงนี้ ข้างในนี่แหละ บูช มันจะมีบูชยาง เห็นไหม ไม่เห็นหรอกมั้ง เห็นไหมครับ บูชยาง เห็นไหม มันจะเป็นบูชยางอะ อันนี้มันจะเป็น อันเนี้ย แล้วก็มันจะมีบูชยางข้างในนี่แหละ ให้เราเอาน้ำมันอะ ให้ ถ้าน้ำมันมันจะหยอดไม่ได้นะครับ เราต้องเอาไม้ ไอ้ขนไก่นะ เอาขนไก่นะ ขนไก่นะครับ ใส่น้ำมันนะครับ แล้วก็ป้ายป้ายไปนะครับ เดี๋ยวน้ำมันมันก็ลงไปเองนะครับ ก็คือไม่ต้องเปลี่ยนบูชนะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนนะครับ รอบหนึ่ง คือช่างเขามาเปลี่ยนให้ ร้อนนะครับ วันนี้ คือช่างเขามาเปลี่ยนให้แล้ว รอบหนึ่ง เปลี่ยนให้แล้ว ทีนี้มันไม่หาย มันยิ่งแต่แข็งกว่าเดิมนะครับ บูชใหม่ เป็นบูชใหม่เนาะ มันเป็นบูชใหม่ ทีนี้มันยิ่งแต่แข็ง มันยิ่งแต่แข็งกว่าเดิม <laughs> ทีนี้ผมก็เลยเอาน้ำมันหยอดนะครับ น้ำมันหยอดหายนะครับ ตอนนี้พวงมาลัยนิ่มมากเลยนะครับ นี่ ขับสนุกนะครับ ขับสบายแล้วตอนเนี้ย เนี่ยขับสบายกว่าตัวนั้นอีก ตัว 50 DT นะครับ ขับสบายมากเลยครับ คือคันนี้มันนิ่มทุกอย่างนะครับ คือเกียร์อะไรก็ใส่ง่ายหมดนะครับ 50 SP เนี่ย คือตอนนี้ผมว่าตอนนี้ดีแล้วนะครับ เพราะว่าพวงมาลัยมันนิ่มแล้ว ก็คือถ้าพวงมาลัยนิ่มก็ขับสนุกนะครับ ทุกคันเลย ใช่ไหม ไอ้คัน DT ผมก็เปลี่ยนแล้วนะครับ เปลี่ยนบูชแล้ว เบียร์ 3 ขวดนะครับ ช่างเขามาเปลี่ยนให้ บูชของเขาเอง นี่ คันนี้ก็พวงมาลัยเนี่ยก็หยอดน้ำมันนะครับ ใครที่ไม่รู้นะครับ ถ้าพวงมาลัยแข็งนะ ถ้ามันตึงๆมืออะ ใส่เลยครับ ใส่น้ำมันไปเลย หยอดน้ำมัน แต่ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ใส่แค่ป้ายๆนะครับ ป้ายข้างๆมันเนี่ย อ้อมข้าง เดี๋ยวน้ำมันมันจะไหลไปเองครับ แล้วก็มันจะลื่นเอง แล้วใช้ไปใช้มาเดี๋ยวบูชมันสึกไป หรือว่าเราจะใช้ไปใช้เรื่อยๆก็ได้ เดี๋ยวบูชมันก็สึกไปเอง สึกไปเองมันก็เดี๋ยวมันอ่อนเองอะไรเนาะ อย่างนั้นแหละ นี่ก็เป็น 50 นะครับ SP นะครับ ตัวนี้ 500 ชั่วโมงแล้ว คือไม่ค่อยได้ทำงานนะคันนี้ คือผมเอาแต่ DT ไปทำงาน วันนี้ก็มาไถนะครับ ปลูกหญ้าของเขาเนาะ ปลูกหญ้า อันนี้ปลูกหญ้านะครับ ปลูกหญ้า